นี่ทุกคนรู้กันไหมนามสกุลอะไรมีคนใช้เยอะที่สุดในโลก เราเป็นคนไทยเราคงไม่ค่อยชินกับการใช้นามสกุลซ้ำกับคนอื่นกันนะคะ แต่ที่ประเทศอื่นๆเนี่ยนามสกุลเขาซ้ำกันกระจุยกระจายเลยค่ะ พอเดากันได้ไหมเอ่ยว่านามสกุลไหนซ้ำกันเยอะที่สุด บอกเลยว่าด้วยประชากรอันแบบเยอะแยะมากมายมหาศาลนะคะ อันดับต้นๆก็เลยเป็นแซ่ของจีนไปซะแบบเกือบหมดเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อันดับหนึ่งนะคะแซ่หวางมีคนใช้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านคนค่ะ ส่วนอันดับที่สองนะคะแซ่ลีมีคนใช้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่ ล้านคนค่ะ ส่วนแซ่ลีนี่จะอยู่อันดับที่ สองร้อยสามสิบสอง นะคะ มีคนใช้สองล้านสองแสนแปดหมื่นคนค่ะ และอันดับสามนะคะแซ่จางมีคนใช้ เก้าสิบเจ็ด ล้านคนค่ะ และสำหรับใครที่อยากรู้นามสกุลแรกที่ไม่ใช่จีนนะคะ ก็คืออันดับที่ หก ค่ะเดวีนะคะ มีคนใช้ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านคนค่ะ ตามมาด้วยอันดับที่ เก้า นะคะ นามสกุลซิงค่ะ มีคนใช้ สามสิบห้า ล้านคนด้วยกันนะคะ ส่วนใครที่มองว่าแซ่เงียนของเวียดนามมีเยอะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังค่ะ เพราะว่าอยู่ที่อันดับที่ สิบหก นะคะ มีคนใช้ ยี่สิบสี่ ล้านคนค่ะ ส่วนใครที่เป็นติ่งเกาหลีนะคะ เดาไปตอนต้นว่าอุ๊ยนามสกุลคิมมันจะต้องเยอะมากติดหนึ่งในสิบเพราะว่ามันคิมคิมคิมทั้งนั้นเลย ก็ขอบอกว่านามสกุลคิมจริงๆแล้วอยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า นะคะ มีอยู่ทั้งหมด สิบแปดล้านเจ็ดแสนคนค่ะ ส่วนใครที่อยากรู้ว่าทำไมคนเกาหลีถึงชอบนามสกุลคิม คิมนั่นคิมนี่เต็มไปหมดก็ติดตามได้ที่ช่อง YouTube Point of View นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย